เอาอะไร
น้อง
น้องยังไม่ได้เลย
เอา หนูชอบอัดถั่วดำเหรอเพราะหนูชอบกินถั่วดำเหรอ
อุ้ย
อันนี้
เยอะ
ไอ้
<laughs>
อันนี้ด้วย
ค่าล่างเทือกับปิตาสร้าง
เอาสองอันได้ปะ
พ่อไฟอันใจเจ้า 300 เด้อ
เอาน้ำพร้อมพวกน้ำพร้อม
มาจ่ายช่วยพี่บอลเหรอ
พวกน้ำพร้อมพวก
ผู้ใดมาเอาในยอด300นี่เจ้าให้เพิ่นเด้อ
เดี๋ยวมาเอาอีกอันนึงละ
ได้เอาไปให้น้องครับ อุ้ยเหี้ยแตก
พี่รอแล้วนะ
ขอบคุณพี่เจมส์บอลนะครับผม
มีกี่ถ้วยแล้วอ่ะ
พี่บอลหนูเอากับเหลิมแล้วนะ
หนูเอากับเหลือ
พี่ก่อนพงรับเพื่อนก่อนมาให้สัมผัสก่อนเร็วๆ
บ่แมนอันหัวกันแก่ได้หัวกระเจ็ดอันนั้น
เดี๋ยวบอก มาให้กินก่อน
เจียวไปให้ไผ
นาเจ้าไปซับหนาซะก่อนก่อนจะมาแกงเขา
เจียวไปให้ไผ
กระสร้างบอหัวหน้าบอกว่าเจ้าพาเมียหน่อยมา
หนูเอาไปแจกน้องเนี่ยพ่อจักถ้วยเรานี่1 2 3 4 5 6 7
อันนี้ยังว่า อันนี้
ไปไหนหนานะ
8 9 10 11
โอ้ยหรอก
นับแล้วไอ้นับแล้ว
หัวหน้าเป็นคนมาจะไปถามเมืองนี่ทีนี้กระโตได้ยินพนังน้ำกัน
11 11มันก็จะเหลืออีก
ได้ออกคลิปบ่
11จะเหลืออีก19เด้อพ่อ
เราบอกได้ออกคลิปบ่ บอกน้องๆครับว่าเอาเมาส์ไปเลย
เอาเออหมาไทยอย่าเพิ่งเราบอกเนี่ยลูกแค่อยากกิน
เนาะ เพื่อนเลี้ยงหยังเพื่อนเลี้ยงหยังมีคนเลี้ยงไอศกรีมบ่เหลืออีก 17ถ้วยเด้อจ้าโอ้
มาเอาเลยมาเอาเลยเก็บบอลใจไปแล้ว300 ยังบ่ทันได้พอเร็วเตี้ย
เราบอกว่าเมียหน่อยบางคน
19ถ้วยเด้อจ้า
นี่
พี่พ่อ
เอา
เราว่าอีแหล่ๆมันอยู่น้ำห้องปีนั้นมันมาเต้นปี
ขอบคุณพระเอกเจมส์บอล
กันนั้นเมียหน่อยบางคนกับ
นี้ระวังสิบ่แมนบ่เคยหูจักเขาเดียว
กัญญาพร
เอา
ต้องถามกัญญาพรหน่อยหรอกัญญาพรนาง
แม่กินว่าครับแม่มาเอาไอติ
เดี๋ยว
ไปแล้วเดี๋ยวเจอคนเดียวที่ไม่ยีเมียเขามาข่อยสัมผัสเรา
ม
เอา
แต่ว่าตอนนี้จบอยู่ดิ
บัว
พี่กินไปเอาสองถ้วยป่ะครับ
กินบ่เดียวนั่นแหละ
ได้เอาไปฝากอีแหล่ๆแล้วนี่
โอ้
หวานใจอยู่ข้างดงหลวงคนน่ะอ๋อ
ไปใจ
ไม่ยากกันไปเนาะ
ให้มันได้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 30ด้วย
เนียนมา
พ่ออีก
บ่
ครบแล้ว
ตีเนียนนะ
เอาปีดมาดิ
เออ แล้วก็ย่างไปบ่นี่
เพิ่นตีร้อยเอาไปให้เขานะนะก็อยาก
เอาไว้นี่นะพ่อไว้จะแจก
เออ
เราเห็น
เออไปย่างไป ให้คอยน้ำไปบ่ โอ้ เอาเอาเอาเออไป
เพิ่นเก่าทั่วดำไปฝากอีแหล่ๆเนาะจะแม่นเอาขึ้นเขาค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่คุณลุงคนนี้นะคะ
ว่ามาใส่ถุง
มันมีอะไร
อีกอันนึง
ใส่รถ
พ่อขอถุงหน่อย
นี่อะไรเนี่ย
ไม่แน่ว่าจะเป็น
ได้ค่ะนี่ไงเอาเลยอยู่หยิบไปเลย
ขอบพระคุณพระเอกเจมส์บอนด์
อันนี้ของใครพ่อ ของใครก็ได้
นี่แหละเขากินมาปะ
อันนี้เอาเส้ให้น้อง
จัด
อันนี้ของผู้ใดบ่รู้พ่อไปแจกได้นี่ถ้าจะมีคนมา
พอหนึ่ง อันนี้บอเอาอันเดียว
พ่อก็เห็นไหม
เอาไปฟังให้พี่แดง
แข็ง นี่แต่แซ่บ ไปแล้วเขาติดเสียงนั่น ไปกินข้าวเร็วๆ
พ่อไง
กินอะไรอ่ะ
พ่อเอาอันนี้แล้วนี่